หนูดีมันด้วยจ้า ทุกคนวันนี้เราจะพามาดูไดโนเสาร์นะ แล้วเราก็จะพามาดูอันนี้ด้วยตามมา
อะไรเหรอพี่ดี เอ้านี่มันคืออะไรอ่ะพี่ดี
คือคุก
คือคุก เฮ้ย จะไปอยู่ในคุกได้ไงเนี่ย ไหนล่ะที่ไดโนเสาร์พี่ดีจะพาเพื่อนๆไปดู พาไปดูหน่อยสิพี่ดี
ที่เป็นเพื่อนหนูออกก่อน
เอาออกไม่ได้ทั้งนั้น เฮ้ย พี่ดีเขาบอกว่าถ้าติดอยู่ในนี้สองวันน่ะจะออกไม่ได้ร้อยปีเลยนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ยออกได้แล้วพี่ดี เกือบไปแล้วนะเนี่ย ที่หลังอ่ะ อย่าเข้าไปอีกนะในคุกอ่ะมันไม่ดี ไป ไปตรงไหนอีกพี่ดี เฮ้ย
ช้าง
นี่มันช้างแมมมอสนี่นา ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ ดูสิเพื่อนๆ โอ้โห สีเขียวสดใสมากเลย ตัวนี้ก็สีแดง เอ้า พี่ดี แล้วไหนอะไดโนเสาร์พี่ดีอ่ะ
อืมอ้าว
เฮ้ย น้องไนล์มาเร็ว วันนี้พี่ดีจะพาไปดูไดโนเสาร์มาดูก่อนเร็ว นี่ไงทุกคน ไดโนเสาร์เนี่ย คอยาวจริงๆด้วย อันนี้พันธุ์คอยาวนะเพื่อนๆ
ใช่แล้วครับ
อันนี้พันธุ์
นี่คือพันคอลาวคอยาวนี่คือ
ชีเร็ก อันนี้ชีเร็กนะโหดุมาก ต้องระวังนะพี่ดี ถ้ามันเผลอเห็นเรามันอาจจะกินเราได้นะ
อันนี้มันหลับอยู่มันหลับแบบค้าง
มันหลับเหรอ เฮ้ยใช่เหรอ มันไม่ใช่ อันนี้มันแค่รูปปั้นนะพี่ด
อันนี้
ี
มันมีได้ยินเสียงอะไรไหมอะดังมากเลย
ใช่แล้วมันไม่ก็ได้ยินนะ เสียงมันแบบ ฟูฟ
ตรงนี้หูรือเปล่า
เฮ้ย เสียงมันแปลกๆนะพี่ดี เสียงมันเหมือนคุ้นชินมากเลยอะ
อืม
อุ้ยพี่ดี เสียงมันดังใกล้เรามากเลยอะ
อืม
ใกล้มากเลย เดี๋ยวไปหาน้องไนล์ดีกว่า ไปถามน้องไนล์ว่าได้ยินเสียงเหมือนที่เราได้ยินไหม น้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์ได้ยินเสียงประหลาดที่เราได้ยินไหมอะ
อะไรครับหนูนอนอยู่
มามีได้ยินเสียงประหลาด น้องไนล์ได้ยินไหม
ได้ยินแต่หนูนอนอ่ะ
ได้ยินแต่หนูนอน หนูนอนอยู่ห่างไดโนเสาร์เหรอเนี่ย
ใช่
น่ะเสียงมันดังมาอีกแล้วพี่ดี
มามีจะกินหนูทำไม
สะกิดอะไรพี่ดีมือหมามีอยู่นี่ ไม่ได้อยู่นั่นเลยอ่ะน้องนายหรือเปล่าน้องนายไหนมือน้องนายอยู่ไหน
อ้าว เนี่ย
อ้าว แล้วมือใครอ่ะ
อาเปปะปะเปีย
หรือว่ามือพี่ดีเองหรือเปล่า
อ้าวมือหนูอยู่นี่ เปีย
อุ้ย
เปตีปะปะเปีย
มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้มั้ง
ปะตีปะยาใจยาแม่แม่
พี่ดีอ่ะอาจจะคิดไปเองอ่ะปะ
โอเคงั้นมาเล่นต่อเถอะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเล่นอะไรหรอ
ปีนห่างไดโนเสาร์
ปีนหางไดโนเสาร์โอ้ยพี่ดีระวังตกลงมานะพี่ดี
เห็นไหมมามีสะกิดหนูทำไม
สะกิดอะไรแบบนี้ไม่ได้สะกิดพี่ดีลงมาดีกว่ามามีคิดว่าพี่ดีขึ้นไปสูงๆอ่ะพี่ดีอาจจะตกลงมาได้นะ ลงมาดีกว่าลงมาดีกว่าอุ๊ยนั่นอุ้ยเกือบไปแล้วพี่ดี
มามีสะกิดหนูทำไม
ไม่ได้สะกิด โอ้พี่ดีนี่คิดไปเองอีกแล้วว่า
เห็นไหมสะกิดหนูอีกแล้ว
ไหนอันไหนสะกิดหนูเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยพี่ดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่นะ
นี่มันมืออะไรเนี่ยพี่ดี
เจ้าติงซิงง
เฮ้ยนี่มันมือเวนเดย์หรือเปล่าเจ้าติงใช่ไหมพี่ดี
เจ้าติงซิงง
เฮ้ยแล้วทำไมเขาเดินได้อ่ะ
อ้าวแสดงว่าเป็นมือผีเวนเดย์อ้า
เอ้ยมือผีเวนเดย์จริงๆด้วยไปพี่ดีไป เร็วเร็วเร็วพี่ดีอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะ อุ้ย ไหนล่ะพี่ดีอยู่ไหนหลบหลบหลบเข้าไปหลบหลังเห็ดเร็วๆพี่นายอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะดูสิเมื่อกี้อะมือผีเวนเดย์อะน่ากลัวจริงแล้วมันเดินแล้วมันก็สะกิดพี่ดีตลอดเลยอะ
มันจะต่อแตะต่อแตะ
ใช่เดี๋ยวนะมันมีแอบดูก่อน อุ้ยพี่ดีทางนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้หน่อย เฮ้ยไม่มีเลยอะมือผี แสดงว่าเรามาหลบตรงนี้อะมันน่าจะหายไปแล้วใช่ไหมพี่ดี
อืม มันอาจจะกลัวเราเหมือนกันมั้ง
ผีอะไรจะมากลัวคนเขามีแต่คนกลัวผีพี่ดี
มามีมีตัวอะไรมาไต่หนูก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรเหรอพี่ดี ไหนไหนไหน เฮ้ยพี่ดี
นี่มันมือ
เวนเดย์
เวน
อ้ายไปพี่นายเลยแล้วเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ย อุ้ยพี่ดีหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยน่ากลัวมากเลยอุ้ยมือเวนเดย์นี่น่ากลัวจริงเลย เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆไหมพี่ดี พี่ดี นอกจากเราเจอมือเวนเดย์แล้วว่า เราอะ ยังเจอผีโครงกระดูกด้วยอะพี่ดี อ้า ผีโครงกระดูกวิ่งหนีเลยพี่ดี เฮ้ย มาพี่ดีพี่ดีหลบตรงนี้ดีกว่าหลบตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ย อะไรก็ไม่รู้วันนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่ดีเฮ้ยน่ากลัวจริงเลยอะ อุ้ยอะไรก็ไม่รู้
อืม
นี่เราจะหลบมือเวนเดย์พ้นไหมเนี่ยพี่ดี เฮ้ยจะพ้นไหมนะ พี่ดี พี่ดีว่ามีอะไรแปลกๆไหมอ่ะ
อืมใช่ทำไมเหรอมัน ยุงหรือเปล่า
มามีว่าดูดูหัวหนูแปลกๆนะ เออเหมือนมีอะไรมาจับหนูอยู่อ่ะ เอาลงมาดูดีไหมลูก เออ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  อันนี้อีกแล้วว่ามือเวนเดย์ ไปดีกว่า เร็วๆพี่ดีเร็วๆเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยพี่ดียังไงป๊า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  ป๊า ป๊า
อะ
เฮ้ยป๊าหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ย
อุ้ย
จริงเหรอว้าย
โอ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงป๊าป๊านี่ป๊ารู้ไหมเนี่ยเจ้ามือเจ้าติงเนี่ยเวนเดย์เนี่ย
ฮะ
วิ่งตามพี่ดีตลอดเลย
มันขยับเองได้
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
มันขยับเองได้
เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยป๊า
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเอ้ยป๊าระวัง เฮ้ย
เอ้ย
ป๊าไม่กลัวหรอ
กลัวอะไรมันมือของเล่น
ของเล่นของเล่นแล้วทำไมมันตามพี่ดีไปทุกที่เลย
มันของจริง
ตามได้ไงเนี่ยจับนี่ เห็นเปล่าเนี่ยมันมือของเล่น
มันของจริง
เฮ้ยพี่พี่ดีมันของเล่นจริงๆนี่ไง นุ่มนิ่มมากเลยอ่ะไม่เป็นมือพลาสติกอ่ะ
ใช่ มันเป็น
อย่าบอกนะว่าพี่ป๊าป๊าเอฟมาอีกแล้ว
ใช่
เฮ้ย ป๊าป๊าเอ็มมาอีกแล้วอุ้ยป๊าที่หลังจะพกอะไรมาที่นี่น่ะก็บอกกันหน่อยสิน่ากลัวมากเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ โอ้ยยังไม่ทันได้บอกเลยเขาเพิ่งมาส่ง
เอาเหรอ
ใช่
โอเคโอ้โหเราก็ตกตกใจมากเลยนะพี่ดีสรุปแล้วมือเวนเดย์ก็เป็นของป๊าป๊านี่เอง
ใช
ใช่รู้สึกไหมเหมือนเหมือนมีตัวอะไรจุ๊บจุ๊บจิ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 ๊บอยู่แถวแถวนี้อ่ะ
่
นี่ไงป๊าป๊า
เฮ้ย
นี่คือน้องไนล์นะทุกคนไม่ใช่ผีโครงกระดูกนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
แค่การแสดง กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราคลิปต่อไปด้วยค่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามในช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็ช่อง คุณขอทีวีตรงนี้ด้วยนะสวัสดีค่ะบุยบุย
เจอกันคลิปหน้านะคะ